ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ รอบวันที่ แปดถึงสิบสี่ จ้ะ มาดูกันเลยค่ะ คลิปนี้เป็น random คลิปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากนะจ๊ะ ดูเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้นก็พอเด้อ เริ่มเห็นเหรียญบ้างแล้วก็ยังดีใจนะคะ เอาละไพ่ประจำตัวนะคะ ของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน อ่ะ เดี๋ยวจะลืมวัน ในรอบสัปดาห์นี้คือ อัศวินถือถ้วยและประกบด้วยพระนะคะ ซึ่งทั้งสองใบนี้และตรงนี้ที่แอบเห็นไม่ต้องไม่ต้องแอบอ่ะ อันนี้เห็นละเหลือบๆมาเห็น ก็คือฤาษี ฤาษีพระ เอ่อ ถ้วย มันเป็นพลังของความเฉื่อย อันนี้ก็ถ้วย อันนี้ก็ถ้วย อันนี้ก็เฉื่อยนะคะ <laughs> เอ่อ คนพุธกลางคืน สัปดาห์นี้คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณ คุณคิดหรือทำอะไรได้ช้านะคะ แต่อีกในนึงนะ หมอนิ้งมองว่าคุณกำลัง คุณกำลังต้องการความรอบคอบให้มากกว่านี้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตและการทำงานต่างๆ เนอะ ซึ่งสองใบเนี้ยเป็นอะไรที่ช้า หนืด เฉื่อย เอื่อย แต่เขาเป็นผู้รู้ เขาเป็นผู้ที่มีความรอบคอบสูง ดังนั้น อันเนี้ยเป็นคนที่ทำอะไรอะช้า เฉื่อยนะคะ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่า ชอบแต่งตัว ชอบความหรูหรา ชอบความไฮโซ ชอบความโรแมนติกนะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคนที่ได้ คนที่เป็น เอ่อ ไพ่ประจำตัวใบเนี้ย อัศวินถือถ้วยอะ มีอย่างเดียวคือหล่อสวย แต่จะขาดความรอบคอบในตัวเอง ทีนี้พอมีพระกับฤาษีเข้ามานะคะ ประกบด้วย เอ่อ สองไม้ตรงเนี้ย หนึ่งดาบข้างบน หมอนิ้งมองว่าตอนนี้นะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องทำ ทำอะไรด้วยความรอบคอบ และหมอนิ้งมองว่าคุณน่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาประกบ มีผู้ใหญ่เข้ามาให้คำแนะนำว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไง เพื่อที่จะเป็นการเซฟตัวเอง หรือ เอ่อ บางคนตอนนี้อาจจะกำลังไปเรียนรู้เพิ่มเติม อาจจะเทคคอร์สสั้นๆ ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะให้คุณมีความรู้ที่แบบแน่นขึ้น เนาะ ให้คุณเป็นคนที่มีศักยภาพมากขึ้น ไม่ใช่ว่าคนที่เป็น เอ่อ อัศวินถือถ้วยเนี่ย จะไม่มีศักยภาพนะ มี คือคุณเคยเห็นคนที่แบบว่า ก็เรียนมาสูงนะ มีความรู้เยอะ แต่แบบชิลไหม รู้ อันนั้นรู้ อันนี้รู้ แต่แบบ อืม ไปแบบเรื่อยๆอะ อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ ถ้าบางคนนะ ถ้าเข้ามาเป็นพนักงานอะไม่แน่ คุณอาจจะถูกส่งตัวไปศึกษาเพิ่มนะคะ ไปเรียนคอร์สสั้นๆอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะคะ อาจจะไปเรียนเรื่องของบุคลิกภาพก็ได้ค่ะ ไปเรียนเรื่องของจิตวิทยา ไปเรียนเรื่องของ mindset นั่นนู่นนี่อะไรต่างๆก็ได้เนาะ ที่อาจจะทำให้คุณนำมาปรับเปลี่ยน ในการใช้ชีวิตและการทำงานได้นะคะ เนาะ ทีนี้แอบเห็นนิดนึง The Lover เออ มันจะแปลงว่าเป็นรักสามเศร้าก็ได้ รักสามเศร้าเราสามคนก็ได้ค่ะ เป็นรักซ้ำรักซ้อนก็ได้นะคะ เป็นรักคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้เนาะ หรือตรงเนี้ยเป็นการเลือกก็ได้ค่ะ เป็นการเลือกในตอนนี้อาจจะเป็นการเลือกงานก็ได้ ใคร ใครที่กำลังหางานอยู่ มีงานติดต่อมาพร้อมกันสองที่ เลือกที่ไหนดีล่ะ ที่ไหนดี ให้เลือก อ่ะ ถ้าให้อ่านจากตามใบนี้นะคะ แนะนำให้เลือกตามที่คุณชอบ อ่ะ ให้เลือกตามที่คุณชอบ ในเมื่อเหมือน อ่ะ ใช้คำว่าศักดิ์และสีมันเท่ากัน เงินเดือนมันพอๆกัน ถ้างั้นคุณเลือกตามที่คุณชอบเลย คุณอาจจะรู้สึกว่า ถ้างั้นเอา เอา เอาบริษัท เอ แล้วกัน เดินทางใกล้บ้าน เดินทางสะดวกนะคะ ไม่ต้องแบบตื่นเช้ามากๆ แล้วก็มีรถสาธารณะที่คือฉันไม่ต้องขับรถไปเอง อ่ะ ประหยัดน้ำมันตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แบบนั้นก็ได้ หรือคุณจะเลือกเพราะว่า อุ๊ย ที่เนี่ยเงินเดือนเยอะ ที่เนี่ยมีแต่คนเก่งๆมาทำงาน อะไรแบบนี้ คุณสามารถเลือกตามใจคุณได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณใช้เงินเยอะหน่อย เออ อาจจะฟุ่มเฟือยในเรื่องของการเงินนิดนึง อาจจะเป็นการสังสรรค์นะคะ การเจอเพื่อนเก่านะคะ การที่จะต้องซื้อ ซื้ออะ ซื้อ ซื้อของ ซื้อของฟุ่มเฟือย แต่มันเป็นของที่เป็นหน้าเป็นตาที่จะต้องใช้ในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องของการออกงานนะคะ ไปงานที่สำคัญสำคัญได้รับเชิญไปเป็นแขกสำคัญนะคะ หรืออาจจะเป็นงานเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าร่วมให้ได้นะ ถ้าไม่ร่วมก็ไม่ได้นะจ๊ะ วันนี้ยังมองเห็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ เดินทาง เดินทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดินทาง หรือคุณจะได้รับข่าวจากทางไกล แต่ถามว่าข่าวที่คุณจะได้รับอะดีไหม มันก็คงไม่ค่อยดีหรอก <laughs> ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะคะ ถ้าคนจะบอกต่อบอกเล่าอะไรกันมา มักจะเล่าสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ดีขนาดนั้นนะ อืม ก็เอาเป็นว่าไม่ได้ทำให้คุณกระทบอะไรทั้งนั้น เอาเป็นว่าก็รับรู้ไว้ว่ามันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ มันเกิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ หรือไม่แน่คุณอาจจะมีพรายกระซิบ อย่างเช่น อ่ะ มีลูกน้องมาบอกนะคะ มีเพื่อนมาบอกว่า เอ้ย แก มันจะมีอย่างนี้แบบนี้นะ แกต้องเตรียมรับมือนะ แกต้องอย่างนั้นอย่างนั้นนะ ฉันไปได้ยินอันนั้นอันนี้มานะ ฉันมาเตือนแกก่อนอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในคนที่มีเกณฑ์การเดินทาง เดินทางได้ หมอนิ้งมองว่าราบรื่น ไม่มีอะไรนะคะ ปลอดภัยดีนะคะ จากภัยธรรมชาติเอ่ย จากอะไรก็ไม่เห็นนะคะ ถือว่า ถือว่าโอเคเนาะ อันนี้คือ คือพื้นดวงที่เห็น แต่ทีเนี้ยอยากจะขอขยายสองใบนี้นิดนึง พอมีความเป็นพระกับมีความเป็นฤาษีขึ้นมาน่ะ อย่างน้อยนะคะ หมอนิ้งแนะนำนิดนึงให้ ให้คุณไปทำบุญไหว้พระหน่อยนึง ไปทำบุญไปไหว้พระนะคะ เอ่อ ไปทำทาน อาจจะปล่อยปลาก็ได้ค่ะ ปล่อยปลา ให้อาหารปลาเนาะ เอา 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 เอาแค่ง่ายๆประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่าอย่างอื่นอะ เออ คงไม่มีใครอยากไปทำอะไรแล้วล่ะตอนนี้บุญเนาะ เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้นะคะ บางคน บางคนที่ เอ่อ ตั้งแต่เล็กๆอะ เอ่อ พ่อกับแม่อะไปฝากให้เราไปเป็นลูกพระ หรือไปฝากให้เราเป็นลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ อาจจะ อาจจะถึงรอบปีหรือถึงรอบที่คุณจะต้องไปกราบท่านได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอย่าลืมนะคะ เออ เด็กที่ป่วยอะ เด็กที่เลี้ยงยาก เด็กที่แบบไม่ค่อยสบายมาแต่เด็กอะ สมัยก่อนเขาจะมีเคล็ดว่าไปฝากลูก ไปฝากให้เป็นลูกกับพระ เออ แล้วแต่ถ้าอย่างแบบชาวบ้านเมื่อก่อนชาวบ้านเลยบ้านๆเลยก็คือจะเอาไปฝากเป็น เอ่อ กับพระแถวๆบ้านนั่นแหละ เป็นพระที่นับถือกันอะไรอย่างเงี้ย รับเป็นลูก ผูกข้อมือเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนมาสมัยใหม่หน่อยก็คือจะไปฝากไปเป็นลูกกับพระประธาน องค์ใหญ่ๆ อะไรประมาณเนี้ย แล้วถ้าเป็นแบบเนี้ยค่ะ ในหนึ่งปีอ่ะ คุณจะต้องไปไหว้นะคะ แล้วก็ถ้าอย่างผู้ชาย ผู้ชายที่จะไปบวชหรือจะไปเป็นทหาร คุณต้อง คุณต้อง คุณต้องไปไหว้บอกก่อนนะ นะจ๊ะ ตรงนี้นะ เห็นนิดนึง เนาะ นอกนั้นไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวช่องทางต่อๆเราจะจบเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวส่วนช่องทางอื่นนะคะ รอสักครู่ค่ะ เราจะมาขยายกันเรื่องการเงินต่อนะ เมื่อกี้พื้นดวงก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้การเงินค่ะ อันนี้การงาน การทำงาน ชีวิตค่อนข้างมีการปรับเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเนาะ ในทางเรื่องของการทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ คุณต้อง เอ่อ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วแหละ สำหรับใครบางคนที่กำลังจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงาน หรือคุณกำลังจะเข้าทำงานใหม่ที่ใดที่หนึ่งเนาะ บางทีเขาอาจจะต้อง เอ่อ หาแบบ เอ่อ skill พิเศษเนาะ ถ้าคุณมี มีการไปอบรมคอร์สสั้นๆ หรือว่า take คอร์สสั้นๆ แล้วมีใบประกาศมาอะไรอย่างเงี้ยว่าคุณเคยผ่านคอร์สนี้มาแล้วอะไรแล้วค่ะ การทำงานของคุณมันอาจจะดูราบรื่นขึ้นก็ได้เนาะ ในสัปดาห์นี้การเงินไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ ในในเนี้ย เห็นไหมว่ามันจะมีแต่เรื่องเสียเงินนะคะ มีเรื่องเสียเงิน มีเรื่องจ่ายเงินเหมือนที่บอกว่า คือสัปดาห์นี้มันเหมือนเป็นสัปดาห์แห่งการสังสรรค์นะคะ คุณอาจจะต้องไปเจอแขกผู้ใหญ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นมัน ในในเรื่องของการแต่งตัวเอยหรืออะไรเอยยังไงมันก็ต้องดูดี มันก็ต้องเป็นแบรนด์เนมนิดนึงอะไรแบบเนี้ยเนาะ แต่ก็ คำนวณให้ดีแล้วกันนะคะ อย่าให้อย่าให้มันเกินงบไปมากเนาะ ในส่วนเรื่องของการทำงานค่ะ สัปดาห์นี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรที่แบบ จะกระเตื้องสักเท่าไหร่ในเรื่องของการทำงาน มันยังคงมี มันยังคงทำอะไรไปในแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรเพิ่ม ขายของก็ขายของเหมือนเดิม ทำงานก็ทำงานเหมือนเดิมไปเลย เออคนที่มีบริษัทธุรกิจส่วนตัวนั่นนู่นนี่ก็ ก็ยังคงทำงานไปปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไร ใครเป็นหัวหน้าที่มีลูกน้อง ลูกน้องคุณก็จะทำงานเฉื่อยเหมือนเดิม เฉื่อยเอื่อย คือถ้าไม่กระตุ้นก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีบทลงโทษก็ไม่ทำอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ส่วนเงินที่จะเข้ามาวันนี้มองยังมองไม่เห็นเลยนะว่าเงินมันจะเข้ามาจากไหนเนี่ย แต่มองเห็นจากตรงนี้เจ็ดถ้วยว่า เหมือนอาจจะมีหลายๆที่ที่คุณยังไม่ได้รับเงินมา คุณอาจจะกำลังรอ รอรอบ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นรอบบิล หรือรอบช่วงวันก็ได้ค่ะว่า เออ สมมติวางบิลไว้เนาะ กี่วันกี่วันมาจ่ายเงิน ในสัปดาห์นี้อาจจะเป็นถึง ถึงรอบพอดีก็ได้ที่เขาจะเอาเงินมาชำระคุณอะไรประมาณนี้ ก็ ก็จะรอได้แค่ตรงนั้น บางคนมี แต่คนที่ มีคนยืมเงินไปอ่ะ คุณจะไม่ได้เงินคืนนะคะ <laughs> นะ ส่วนคนที่รอเงินในส่วนที่วางบิลเอาไว้อ่ะ อาจจะช้าไปกว่าสัปดาห์นี้ก็ได้ สัปดาห์นี้อาจจะยังไม่ได้เงินเลยก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นสัปดาห์หน้า เออ มันจะติดขัดแบบนี้แหละ ประมาณนี้เนาะ เออ อย่างอื่นไม่เห็นค่ะ <laughs> นะ อันนี้เงินนะ ไม่เห็นอะไรเลย งาน เรื่อยๆ นะ ทำก็ทำเถอะ ไม่ทำก็ขอนั่งพักก่อน คือ เหมือนมันไม่มี ไม่มีพลังงาน ไม่มีอะไรดึงดูด ให้คุณกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงาน คนตกงาน สัปดาห์นี้เป็นยังไง ยังไม่หางานทำก็ได้ <laughs> เออ พักก่อน บางคน ไม่รอให้หางานใหม่ได้ก่อนนะ ออกเลย ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย เบื่อ ล้า ท้อ แล้วก็ อยากจะ มาใช้เวลาคิดดูว่าจริงๆแล้วตัวเองอยากทำงานอะไร แล้วเดี๋ยวขอใช้เวลาสักหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยไปหางาน มันเป็นแบบนั้นเลยค่ะ พ่อค้าแม่ขาย ช่วงนี้มันขายของไม่ดีอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ยังไงอะ ก็ขาย เพราะมันคืออาชีพขายของ ยังไงมันก็คงต้องขาย ใช่ไหม คนที่เป็นพนักงานบริษัท พนักงานประจำ ไปออฟฟิศก็รู้สึกว่า ไม่สดชื่นเลย มีแต่ปัญหานั่นนู่นนี่อะไรก็ไม่รู้ เงินก็จ่ายไม่ เงินก็ออกไม่ค่อยตรง เออ โบนัสก็ยังไม่ออกสักทีนึงว่าจะออกเดือนนั้นเดือนนี้ โบนัสยังไม่มา ค่า โอ ที ยังไม่ออก เงินเดือนจะเลื่อนอีก อะไรอย่างเงี้ย นึก นึกสภาพอารมณ์ออกไหม อ่ะ ก็เข้าออฟฟิศก็ทำงาน ก็ ก็ ก็ทำงานไปเท่าที่ทำงาน <laughs> มันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ฟีลของคนเกิดพุธกลางคืนในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้น เอาล่ะไม่เป็นไรทุกคน มันมีเวลาที่มันเหนื่อย มันท้อ มันล้าได้อะเนาะ เออ เอามาความรักสิ ความรักของคนมีคู่นะคะ จริงๆแล้วเหมือนดี เหมือนดีดีค่ะ แต่มันก็มีนิดนึงที่อาจจะมีการผิดใจกัน อาจจะมีเรื่องที่ขัดใจกัน หรืออาจจะมีความลับที่คุณมารู้ภายหลัง แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า นี่เธอหลอกฉันมาตลอดเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะ ในสำหรับคนที่โสด เหมือนคุณกำลังจะเพิ่งโสด เพิ่งโสดมาใหม่ๆ หมาดๆนะคะ แผลเป็นแผลสดเลย อกหักมา เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ดูแลตัวเองรักษาสภาวะจิตใจตัวเองก่อน แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ จบคำทำนายของคนที่เกิดพุธกลางคืนนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ